ขายออนไลน์ที่ลาวดีจริงไหม ทำในส่วนของออนไลน์ ซึ่งคนลาวเล่น Facebook เป็นหลัก ข้อนี้ครับคือค่าโฆษณา Facebook ถูกกว่าที่ไทย ข้อที่3นะครับ ประเทศเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ผลิตแบรนด์สินค้าอะไรเหมือนประเทศเรา ขายออนไลน์ที่ลาวดีจริงไหมนะครับ วันนี้นะครับผมแซมชุตนินจะมาอธิบายให้ฟังว่าการที่เราจะไปขายของที่ลาวนะครับมันดีจริงหรือเปล่านะครับ หลายๆคนสงสัยว่าเนี่ยมีสินค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วขายในไทยอยู่แล้ว แต่อยากจะไปเปิดการตลาดออนไลน์ที่ลาว มันดีจริงไหมมันจะขายได้จริงไหมเขามีกำลังซื้อไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลย เราจะทำการตลาดที่ลาวเนี่ย นะครับ เราต้องทำในส่วนของออนไลน์ ซึ่งคนลาวเล่น Facebook เป็นหลัก ข้อนี้ครับคือค่าโฆษณา Facebook ถูกกว่าที่ไทย นะครับ อัตราการคลิกมีค่าที่ถูกกว่าครึ่งนะครับ หรือถูกกว่าหลายเท่าตัวนะครับ ในบางสินค้า สำหรับประเทศลาว ที่ถ้าวัดกับประเทศไทย ค่าคลิกถูกกว่าเยอะมากนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งครับทำให้เราสามารถขายสินค้า เราสามารถเปิดการขายได้มากขึ้น ข้อที่2นะครับคนลาวซื้อสินค้าง่ายกว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสินค้าในประเทศลาวส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศไทยเนี่ยแหละ สินค้าแบรนด์ต่างๆ ก็มาจากประเทศไทยเนี่ยแหละ ฉะนั้นนะครับ การที่เราไปป้อนให้เขาถึงประเทศ โดยที่เขาไม่ต้องข้ามประเทศมาซื้อเนี่ย มันจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า เขาก็มีกำลังที่จะซื้ออยู่แล้ว และอยากได้สินค้าของประเทศไทยอยู่แล้ว เราไปนำป้อนให้โดยการที่เราไปสต็อกไว้ที่นู่น แล้วถ้ามีออเดอร์ก็ส่งได้เร็วกว่า ไม่ต้องไปผ่านถึงด่านหนองคาย ใช้เวลา 4-5 วัน และมีโอกาสสูญหายระหว่างทาง ข้อที่3นะครับ ประเทศเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ผลิตแบรนด์สินค้าอะไรเหมือนประเทศเรานะครับ มีโรงงานผลิตสินค้าเนี่ยน้อยมาก ฉะนั้นนะครับ ประเทศเราเนี่ยเป็นเหมือนฮับ เป็นเหมือนจุดที่มีสินค้าแบรนด์ค่อนข้างเยอะ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้แบรนด์ในประเทศไทยเยอะมาก แต่ในประเทศลาวเนี่ยมีน้อย ฉะนั้นมันเป็นโอกาสครับที่สามารถที่จะเอาสินค้าคุณเนี่ยไปตีตลาดและไปเปิดตลาดที่ประเทศลาวได้ ข้อต่อไปนะครับ คนลาวไม่เดินห้าง คนลาวนะครับ ถ้าคุณได้มีโอกาสไปที่ประเทศลาวไปที่เวียงจันทร์นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าห้างนี่เงียบมาก ไม่เหมือนที่ประเทศไทยเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่แน่น แต่ถ้าไปที่ประเทศลาวจะเงียบมากนะครับ ฉะนั้นนะครับ คนลาวเมื่อเขาไม่ได้เดินห้าง เขาก็จะไม่ได้ซื้อสินค้าอะไรที่เหมือนประเทศบ้านเรา นะครับ ฉะนั้นเขาจะซื้อทางไหน เขาก็จะซื้อทางออนไลน์ เป็นหลักเลยนะครับ และออนไลน์เนี่ยเขาก็ใช้เป็น Facebook นะครับ เป็นหลักเลยในการ ใช้เป็นโซเชียลที่เขาเล่นกันปกติ ฉะนั้นการตอบเนี่ยก็คือตอบใน inbox ได้เลย นะครับข้อมูลเหล่านี้ครับก็สามารถยืนยันได้เลยว่าการที่เราไปจะขายออนไลน์ที่ประเทศลาวเนี่ยมันสามารถทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับใครที่มีแบรนด์อยู่แล้วและหรือกำลังมองหาตลาดใหม่ที่เราขายในไทยอยู่แล้ว และกำลังจะเพิ่มตลาดนะครับประเทศลาวเป็นประเทศหนึ่งที่สามารถที่จะไปตีตลาดได้เลยทันทีนะครับเรามีทีมงานอยู่ที่ประเทศลาวและสามารถที่ support คุณได้ในเรื่องของการสต็อกแพ็คส่ง นะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็ทัก inbox มาหาผมได้เลยผมแซมโชตินินจิตรสรันเกียรติครับสวัสดีครับ